เครื่องบินรบ Gripen ของไทยยิงแม่นแค่ไหน ฝั่งตรงข้ามถึงต้องถอย คำตอบคือ ยิงครั้งเดียว เป้าแทบไม่รอด
เครื่องบินรบ Gripen ใช้เรดาร์ตรวจจับศัตรูได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร
ล็อกเป้าพร้อมกันได้หลายลำ แล้วปล่อยขีปนาวุธแบบ Fire and Forget ยิงแล้วไม่ต้องตาม มันตามเอง ขีปนาวุธ AIM 120 ยิงจากระยะไกลเป็น 10 กิโลเมตร ล่องหนจากเรดาร์ตรวจจับแทบไม่เจอ ขีปนาวุธ AIM 9 ใช้ล็อกความร้อนโอกาสพลาดน้อยมาก 0.5 ถึง 2 เมตรในการใช้งานจริง การฝึกก็ไม่ธรรมดา นักบิน Gripen ฝึกยิงจากระบบจำลองล้ำสมัย ซ้อมยิงเหมือนจริงจนแม่นทุกช็อต Gripen ยิงแม่นไม่ใช่เพราะโชว์ แต่เพราะทุกจุดออกแบบมาให้ยิงแล้วจบ แชร์และกดติดตาม เพื่อวันไหนคุณอยากกลับมาฟังสาระดีๆ แบบนี้อีก